แฟนคลับแห่ให้กำลังใจสำหรับหมอลำเกินร้อย กรณีที่เมื่อวันที่ 9 มีนาคมค่ะ รถตู้หมอลำเกินร้อยนั้น ประสบอุบัติเหตุ รถชนต้นไม้ก่อนจะตกลงทุ่งนาระหว่างเดินทางไปทำการแสดง ที่งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยทุกคนเองนั้นก็แห่เป็นห่วงกันจำนวนมาก ล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงในงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนได้รับแรงใจจากแฟนคลับนับหมื่นคนค่ะ แฟนเพจเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่ามากกว่า 20,000 คนหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อย ทางทีมงานเองต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ